โอ้ ขวากันบ้างนะครับผม โอ้ย ดูฝั่งขวานะครับ โอ้ ฝั่งขวาออกเยอะนะครับ นี่ครับฝั่งนี้หน้าบาดเสียวมากๆดูครับ เรียกแม่อีกแล้วนะครับกลัวแม่หนีหาย <laughs> ก็เรียกแม่เหมือนเดิมนะฮะ ตามภาษาเด็กหนุ่มน้อยหน้ามน สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เรามาดูมาอัปเดตอาการของสองแม่ลูกช่วงเช้ากันนะครับ โอ้แม่ขัน
นอนลง
แม่ขัน
นอนลงนอนลง
ออกมาแล้วนะครับ
นอนลง
เย็นไม่เอ่ยวันนี้หนาวนะครับหนาวอากาศหนาว
นอนลงมา
ไม่อยากจะนอนแล้วแม่ขัน
นอนลง
เอา นอนลงนอนลงลูกนอนลงแล้ว
นอนลง
อีกว่าจะนอนได้นะ
เออแปลงเร็วๆแปลง
เอามือปักปวดออก เออปวดออกหาเขา รอแปลงนะเจ้าของแปลงยังไม่มาเลยเจ้าของกวานทิวยังไม่มา นี่ท่านลุงมาเอาก่อนนะ ทิวเอาแปลงมาให้ลุงทิว ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ช่วงเช้านะครับ เราก็ จะเอาน้องไป น้องช้างของเราไปล้างช้างกันนะครับ เรามาอัปเดตอาการของลูกพลายบ้างนะฮะ ช่วงเช้านี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง เป็นไหนคนลิง ฮะ
พาไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิงเบิงอันใด
ท่านให้ค่าเขาอยู่ครับผม
เป็นยังไง เฮ็ดใส่บ่
อาการย่อยครับ
ฮะตกมันนะ อู้ ไหล ข้างแก้มบ่
ครับผม
ไหลขมับ โอ้
เอาหนึ่งเอา
ลูกพายของเรา เอาลูก
เอานี่
ดูโอ้โห ตก น้ำมันไหลอาบแก้มเลยนะช่วงเช้า โอ้ ดูฝั่งซ้าย ออกยาวนะครับ
ไม่ไม่
มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับผม โอ้ย ดูฝั่งขวานะครับ โอ้ ฝั่งขวาออกเยอะนะครับ แล้วลึงออกไหมคนลิง ก้มดูสิ ไม่มี ลึงไม่มีนะครับ อ่าขอให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อลูกพายเอ้ยช่วงเช้าๆนะครับ โอ้ยอากาศเย็นนะครับจะสั่นหน่อยนะครับผมเพราะว่าอากาศเย็นมากๆ เอาลงเอา
ไปหมุน
เอาลงเอา โอ้ไหลเยอะนะครับอาบแก้มเลยทีเดียว เสียงร้องด้วยนะครับเมื่อคืนเล่นกลด้วยนะครับ อากาศเย็นนะครับอากาศหนาวนะฮะ ก็คึกคัก นะครับ ช่วงนี้ลูกมงคลน้อยคึกคักมากนะครับดูครับอากาศเย็นขนาดไหน มาดู ขนาดขายังสั่นเลยนะฮะลูกพาย อากาศหนาวมาก เย็นมากๆนะครับ นอนหันเลย เอ้ยติด
นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงเร็ว หลับลง
ก็ยังบอก
หลับลงนอนลง
ยังฟัง อยู่นะครับ
หลับลงมา
ยังบอกได้ฟังได้นะครับ ก็ยังทำให้เราอยู่ครับ บอกให้นอนก็นอนได้นะครับ โอ้โหเวลานอนนี่คอใหญ่มาก <laughs> นี่ครับต่างกันกับมาใหม่ๆ
เอา
บีบดู
เอา
ไม่ออกนะครับ ก็มีซึมๆนิดๆนะครับฝั่งข้างนี้
เอา
กวาดปัดกวาดเช็ดถู ก็ไม่ออกนะครับ <laughs> เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะไปอาบน้ำกันนะครับ นี่ครับฝั่งนี้หน้าบาดเสียวมากๆดูครับ เรียกแม่อีกแล้วนะครับกลัวแม่หนีหาย <laughs> ก็เรียกแม่เหมือนเดิมนะฮะ ตามภาษาเด็กหนุ่มน้อยหน้ามน กวานลิงไปบีบนะฮะแต่ก็ไม่ออกนะครับ บีบได้แต่ก็ไม่ออก โอ้โหสู้ๆนะครับ ลูกพาย ขอให้จบไฟเด้อลูกพายเอ้ย อากาศเย็นมากๆแล้วแล้ว
ได้แล้ว
ไม่ต้องเข้าไปหรอกลูก ไปไปก่อนพอเลย ดูลูกพายยืนขาสั่นเลยนะครับอากาศเย็นมากๆนะครับวันนี้อุณหภูมิลดลงนะครับอีก ยืนขาสั่นเลยนะ แล้วแบบนี้จะอาบน้ำได้ไหมเนี่ย <laughs>
ทางห้อยหน้า
หืม ไหน รอยเล่นงาบ่ ไม่แตกดอก
นี่ของให้อีก
หืม
บอนเบิ่ง
โอ้มุมนี้นะ มุมนี้เมื่อวานโมแมนมีอยู่บ่ มีเมื่อวานมุมนี้แหละ แมน พอจำได้พอเป็นคนเบิ่งอยู่ ครับแล้วเราจะไปอาบน้ำกันนะครับ รอยเขาเล่น นะครับนี่คือรอยเขาเล่นนะครับ เมื่อคืน แทงไม้นะครับ ควานลิงบอกว่ากลัวงาจะแตก ให้คุณพ่อหาดูหน่อย ก็ เมื่อวานก็เห็นอยู่นะครับ กลัวงาจะแตกเนาะ เพื่อความปลอดภัย เราก็จะหาคุณพ่อจะหา วันนี้คงจะได้อาบนะครับน้ำประปานะฮะทั้งสองแม่ลูกเลยนะฮะอาบน้ำประปา ไม่ได้สาดน้ำนะครับวันนี้เพราะว่าสระน้ำไม่มีนะฮะ สระน้ำเราไม่มี <coughs> โอ้โห หนาวมากๆเย็นมากๆนะครับ ดูลูกพายยืนสั่นเลยนะครับ แต่แม่ขันนี่ชิวๆนะฮะ <laughs> เอ๊ะช้างเหนือทำไม หนาวจังเลย ไม่เหมือนช้างเหนือเลยนี่ ลูกพายยืนสั่นนะครับดูดูดูน่าสงสารมาก โอ้ยลูกเอ้ย อะไรหนาวจ้ะลูก โอ้ปัดปัดเอาซื่อๆกับพ่อละวะ นี่โตนมัน <laughs>
บ่ต้องเอาหยังมากแล้ว
อืม วันนี้นะฮะจะไม่ให้ลูกพายอาบน้ำแล้วนะครับ สงสารลูกพายนะดูครับยืนขาสั่นเลย โอ้ยหนาวมาก แต่แม่ขันของเรานี่สู้ไหวนะฮะ ดูเขาชินหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอ๊ะ หนุ่มเหนือทำไม อือหือ ไม่เหมือนแม่ขันเลยนี่ แม่ขันก็เหนือเหมือนกัน แต่แม่ขันคงคงจะชินมากมากกว่ามั้ง หนุ่มเหนือนี่โอ้ตามจริงแล้วทางเหนือเนาะ มันจะหนาวมากนะฮะลูกพายเรายืนสั่นเลยนะครับดูดูดูครับ โอ้ยไม่ต้องอาบกันละวันนี้ลูกพาย เออ ให้แม่ขันอาบคนเดียวพอนะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อ เวลา มีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน นะครับ สู้หรือไม่สู้มงคล สู้ตาย โชคหมานร่ำรวย โอ้โห มงคลน้อยบอกว่าสู้ๆครับแต่วันนี้ขอบายอาบน้ำ <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม